โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยครับวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวของถ้าในอนาคตอันใกล้นี้ ตัวละครต่อไปที่จะเข้ามาเป็นซีซั่นสองก็คือโนเอล โกสชามี่ ก่อนการเข้ามาของโนเอลเราควรต้องทำอะไรก่อนถึงจะดีที่สุดก่อนโนเอลเข้ามา ต้องขอย้ำว่ามันอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมอย่างเดียว เพื่อนๆมีเทคนิคในการแบบว่าทำอะไรเนี่ยก็สุดแล้วแต่สามารถแชร์กันได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาแชร์มุมมองของผมแล้วกันว่าเฮ้ยก่อนการเข้ามาของโนเอลเนี่ย ในเวลาอันใกล้เนี่ยถ้าเผื่อใครจำได้แล้วกันนะครับว่ามี spoil มาว่าโนเอลอาจจะมาในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมเหลืออีกประมาณ แปด วัน และก็ระยะเวลาต่อจากนั้นอีก หก วันเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเนี่ยจะเป็นจูเลียสเพราะฉะนั้นโนเอลเหลืออีก แปด วันจูเลียสเหลืออีก สิบสี่ วัน ระยะเวลาอันใกล้นี้เราควรทำอะไรก่อนแต่ว่าเดี๋ยวจะมาพูดถึงแค่โนเอลก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะว่าร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วก็ สาม ปีแล้วก็ร้านของเขารับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire อาร์ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ เผื่อใครหากลุ่ม Black Clover M อยู่อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา อ่ะเรามาพูดกันก่อนนะครับก็คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อประมาณ สี่สิบเก้า นาทีก่อนก็คือผมทำคลิปอันนี้ไปแล้วนะครับก็คือเขาจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เวลานะครับสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นตามเวลาไทยของวันที่ สิบสอง ธันวาคมเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์และก็ถ้าเรามาสังเกตครับข้ออ่าเรียกได้ว่าเป็นข้อมูลการอัปเดตเนี่ยจะมีการแก้ไขบั๊กการอัญเชิญเฉยๆแค่นั้นเองนะครับไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นการแบบอีลุงมันลืมตายากหรือเปล่านะนะครับแต่ว่าถ้าเราย้อนไปดูวันที่หนึ่งธันวาเป็นการปิดปรับปรุงครั้งแรกผมจำได้ชัดเจนเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมวันที่หนึ่งธันวาครับเวลาสี่โมงเช้า เขาประกาศปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ครั้งแรกก็คือในวันที่หนึ่งธันวาเวลาห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม ของเวลาเซิร์ฟเวอร์ไทยสังเกตครับเขาเขียนว่าแก้บั๊กค้างระหว่างผู้เล่นแบบว่าตอนส่งทีมอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการเพิ่มขยายเซิร์ฟเวอร์แต่พอมันเปิดเซิร์ฟเวอร์ครับผมจำได้เลยเพราะว่าวันเนี้ยผมรี ไอ ดี ได้ก่อนมันปิดปรับปรุงเซิร์ฟ อ่าแล้วก็พอผมกลับมา stream เนี่ยแล้วก็เพื่อนๆที่ดู stream เนี่ยวันที่หนึ่งธันวาประมาณสองทุ่มมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเนี่ยได้ลองเข้าไปดูที่สารานุกรมหรือว่าพจนานุกรมเนี่ย แล้วมันมีสี่ตัวนี้ Liz Vesto ไลอา Fana เขาไม่มีการอัปเดตบอกมาแต่สี่ตัวนี้โดนยัดเข้ามาในเกมแล้วเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าตัวของการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสที่เขาอาจจะเอาตัวละครที่จะ spoil มาก่อนซึ่งคิดว่าอาจจะเป็นโนเอลหรือไม่ขอย้ำหรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวละครในซีซั่นห้าก็คือสองตัวนี้ มีโอกาสที่อาจจะโดนยัดเข้ามาในเกมด้วย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยบทที่ ห้า ของเราเนี่ยถึงแล้วใช่ไหมปัจจุบันเราถึงบทที่ ห้า สอง ตัวนี้น่าจะต้องเข้ามา หรือไม่ก็เป็นตัวของโนเอลแล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นตัวของจูเลียสประมาณนี้อ่าเพราะว่าบทที่หกเนี่ยมันอีกเก้า patch ประมาณนี้อ่าบทที่หกเนี่ยจะเป็นเวสโตล่างสามตาประมาณนี้นะผมก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะเป็นตัวละครแบบว่า patch ที่ห้าแล้วก็โนเอลแล้วก็อาจจะเป็นจูเลียสแต่ว่าคราวนี้เรามามโนกันและกันว่าเอ้ยยังไงมันอาจจะเป็นโนเอลแล้วกันคิดว่าเนาะการที่เรารู้แล้วว่าเอ้ยมีโอกาสที่โนเอลจะเข้ามาเนี่ย สิ่งที่เราควรทำเป็นอย่างแรกแล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยที่ทุกคนอาจจะต้องทำเลยนะมันคืออะไรหลายๆคนคิดว่าอาจจะเป็นการหาทีมใช่ไหมอันที่จริงไม่ใช่นะครับการหาทีมเนี่ย ถ้าเรามาดูจากเซิร์ฟเวอร์แคนาดาเนี่ยนะครับตัวของตู้เนี่ยจะเป็นตู้นี้ ปกติจะเป็นยูโน่แทนชามี่ถ้าเป็นของญี่ปุ่นแต่ว่าอันนี้คือแคนาดาแล้วก็มี spoil cinematic แล้วก็อะไรหลายๆอย่างออกมาแล้วว่าเป็นตัวของโกสร่างชุดว่ายน้ำโนเอลชุดว่ายน้ำแล้วก็ชามี่ชุดว่ายน้ำคือบอกได้เลยว่าสามตัวนี้แม่งใช้ได้ยัน patch ปัจจุบันทั้ง พี วี พี ทั้ง พี วี อี ติดประมาณ top สิบด้วยผมเคยให้เพื่อนๆดูแล้วชามี่ฮิวเลือดแรงตามจำนวนเลือดสูงสุดของตนเองฟื้นฟู เอส พี ได้เพิ่มเกราะสูงสุดในเกม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โนเอลตีแรงตีหมู่เพิ่ม damage เวทให้ตนเองได้แถม skill ยังสามารถสร้างโล่ตามพลังโจมตีเวท หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมอีกฝ่ายโจมตีตอนเรามีโล่ counter attack ตีทั้งทีม โกด ตีธรรมดาเพิ่ม Attack ให้พันธมิตร สามสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังสามารถเพิ่ม buff ในส่วนตัวของแบบว่า ลดความเสียหายที่ได้รับเกี่ยวกับสถานะผิดปกติ ความ damage นะครับเลือดไหลไฟไหม้ติดพิษประมาณนี้แล้วก็เหมือนจะมี buff พวกอัตราคีพวก damage พวกอะไรด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะหลักๆเนี่ยสามตัวเนี้ยเป็นทีมของโนเอลเลยโกดชามี่โนเอลแล้วอีกตัวละครหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวของลาเดสถ้าใครมีลาเดสมึงสบายยันชาติหน้าลาเดสปัจจุบันเป็น tier double S ในการ พี วี พี แล้วก็ลง dungeon ด้วยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้ สร้างโล่ตามพลังโจมตีเวทของตนเอง แล้วก็เราจะได้รับ damage น้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมไม่ได้รับ ซี ซี ไอ้เหี้ยคือบันเทิงจัดเลยครับเพราะฉะนั้นสี่ตัวนี้น่าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในปัจจุบันแล้วถ้ามีตัวของจูเลียสก็เอาตัวใดตัวหนึ่งออกและก็แทนที่ด้วยอย่างเช่นถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับถ้าเป็นไปได้นะก็เรียกได้ว่าเอาตัวของ ชามี่ออกก็ได้ถ้าเราอยากเล่นเป็นสาย damage นะตัวของโกดใช่ไหมตัวของโนเอลจูเลียสแล้วก็ลาเดสหรือไม่ก็เอาโกดออกแล้วก็เอาชามี่เข้าก็แล้วแต่เราจะเล่นแบบนี้นะครับนะหลักๆก็คือจะประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยเรื่องทีมเนี่ยผมไม่ได้อยากให้เพื่อนๆไปโฟกัสเพราะว่ามันเอาไปเอาทีมนั้นก็ได้ถูกไหมแต่สิ่งที่เราควรโฟกัสมากที่สุดคืออะไรผมจะบอกให้ว่าตอนที่ตัวของอ่าไลอากับลิสเนี่ยผมใช้เวลาทำประมาณสองวันแล้วกว่าผมจะเลเวลเก้าสิบหกกับเก้าสิบสี่เนี่ยสองตัวนี้นะ
弱い者は排除す。
ไลอากับลิสเนี่ย
それだけだ。
ผมเสียพลังงานโคตรเยอะผมฟาร์มด่าน อี เอ็กซ์ พี level สิบห้าเนี่ย นะครับผมฟาร์มด่าน อี เอ็กซ์ พี level สิบห้าเนี่ย ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง ครั้งละประมาณ แปดถึงเจ็ดร้อย พลังงาน กว่าจะได้ สอง ตัวนี้นะ แล้วเราต้องทำอีก สาม ตัว เออจำไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยคือมาลง dungeon ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี รอ สาม ตัวนั้น กว่าจะวันที่ สิบเก้า เนี่ย มึงก็ฟาร์มไปเลยครับ ฟาร์มไปเลย ฟาร์มไปเลย และก็ต่อจากการฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี เราคิดว่าเราฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี พอแล้วใช่ไหม หลักๆต่อไปคืออาวุธครับ อาวุธเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าผมมีของครบแล้ว อย่างที่เพื่อนๆรู้
弱い者は排除す。
ตัวของอ่าอ่าลาเดสโจมตีอ่าสร้าง damage ไอสร้างโล่ตามเวทโนเอลมีเพิ่มเวทนะครับ สร้างโล่ตามเวทใช่ไหมตัวของชามี่เลือดถูกไหมตัวของโกชเนี่ยก็เล่นไปสายความเร็ว เพราะฉะนั้นหลักๆถ้าเราจะเล่นตัวของโนเอลเนี่ยนะครับ
おい小僧、出番だ。
อุปกรณ์ต้องเป็น M Attack ถ้าเป็นไปได้เป็น M Attack อ่าบวก M Attack บวก damage พลังเวทเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับ หลักๆ คือเล่นเป็นสายนี้เลยก็ได้ประมาณนี้นะครับ อาวุธทุกชิ้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้เล่นสายพลังโจมตีพิเศษ สอง ชิ้น อาวุธหลักอาวุธรอง อาวุธหลักคือนี่ครับหกช่องนี้ อาวุธรองคือ สี่ ช่องนี้ สังเกตอาวุธหลักกับอาวุธรองเนี่ยนะครับมันจะเป็นประมาณนี้ อาวุธหลักอาวุธรอง แล้วมันจะมีพวกบวกเลือดกับบวกพลังชีวิตเนี่ยสองอันเนี้ยไม่ต้องเล่นครับ เล่นแค่บวกพลังเวทแค่นี้ เล่นไปสายเซตโจมตีพิเศษ สาย critical สาย crit damage easy แล้วนะครับ เล่นประมาณนี้มันจะใส่ได้ หก ชิ้นพอดี อ่า ประมาณนี้คือมันจะใส่ได้แบบประมาณนี้ คือมันจะใส่ได้ประมาณ สาม เซต แล้วก็อาวุธใหญ่อีกชิ้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะเร่ง damage เวทให้เยอะที่สุดเลย แล้วก็มาไล่ตีบวกอุปกรณ์ให้ติดบวก แปด ให้เยอะที่สุด แล้วก็ค่อยอัดไปบวก สิบสอง เป็นอาวุธหลักก่อน เนี่ย อาวุธหลักบวก สิบสอง เนี่ย พลังโจมตีเวท สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ สี่ ชิ้นน่ะ สี่ ชิ้นก็บวกเท่าไหร่น่ะ สาม สาม สอง อ่ะ หมื่นสอง อ่ะ นะครับ แล้วเราต้องหาสร้อย หาสร้อยที่เป็นสายพลังโจมตี แล้วเน้นไปในทาง Critical Rate แล้วก็พลังโจมตี M Attack ก็คือพลังโจมตีเวท เป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นหน่วยก็ได้ เราต้องมาทำสร้อยด้วยครับ สังเกตว่าผมขาดสร้อยนะ หลายๆคนโชคดีมากตอนไปฟาร์ม dungeon แล้วได้สร้อยระดับ แอล อาร์ น่ะ โอ้โห บวก M Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ย โคตรเวอร์ เราต้องหาไอเทมก่อนครับ พอเราหาไอเทม หายา อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหม สิ่งที่เราจะอัพตัวละครโนเอลเป็นระดับ แอล อาร์ ได้เลยคืออะไรรู้ไหมนะครับ คือของขวัญครับ ผมเก็บของขวัญไว้รอโนเอลอย่างเดียว โนเอลเป็นสาย Attacker คือของขวัญสีแดง หรือไม่เราก็เก็บอันนี้ก็ได้ใส่ทุกตัวละคร เราเก็บไว้เผื่อเลยจะได้ทำโนเอลขึ้น แอล อาร์ ก่อน พอทำโนเอลขึ้น แอล อาร์ ก่อนเราค่อยเอาโนเอลเนี่ยไปแบกโกชและก็ชามี่ในการฟาร์มตัวของหัวใจนะครับ หลักๆคือเราต้องรอไว้แบบนี้ ถ้าเรามี อี เอ็กซ์ พี มีอาวุธ มีของขวัญ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวไม่เกิน สิบ นาที เราทำโนเอล แอล อาร์ ได้เลย ภายในตอนนั้นแล้วเอาโนเอล แอล อาร์ ของตันเลเวลร้อยไปไปฟาร์ม เอาอย่างที่บอกโนเอลมันโกงมากครับ มันเป็นตัวละครที่ solo dungeon ได้ทุก dungeon เลยนะ เพราะฉะนั้นโนเอลเนี่ย เราเล่นโนเอลหนึ่งตัว เราเอาโกสชามี่แม่งไม่มีเลเวลหาอะไรเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เอาอีกหนึ่งตัวเนี่ยผมถ้าผมฟลุกได้ลาเดสนะ ผมจะเอาลาเดสโนอ่าลาเดส อ่าชามี่แล้วก็โกสเนี่ยเป็นตัวโง่ๆเอาไว้แบบเอาไว้แบบมาปั๊มของอ่ะ แล้วก็เอาโนเอลเป็นตัวแบกตัวเดียวเลย ในการฟาร์มด่านตัวของอ่าค่าความสัมพันธ์นะเพราะว่าโนเอลมันแบกได้ของจริงครับ ถ้าเราทำของถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเล่นแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนพลาดพลาดมากที่สุด ซึ่งผมก็บอกเพื่อน ๆ แล้วว่า ถ้าจะอัพ skill อะรอโนเอลดีกว่า หลาย ๆ คนตอนนี้ไปไล่อัพตัวละคร meta หมดแล้วนะครับลิสไลอาตัวของยามิฟ้าโลตัสมาสพวกนี้ใช่ไหมซึ่งโลตัสกับมาร์เนี่ยอัพดีครับมันใช้ได้ยาวๆ แล้วก็จะมีบางตัวละครอย่างเช่น แบบว่าถ้าเป็นตัวของสายตีบอสก็เป็นชาร์ลอตอย่างเงี้ย แล้วก็หลาย ๆ ตัวละครเนี่ยหลาย ๆ คนก็เริ่มอัพ skill แล้วใช่ไหมแต่ผมจะบอกว่า skill อะ แม่งเปลืองมากเว้ยการอัพ skill ของเราอะสังเกตครับการอัพ skill ของเราเนี่ยทรัพยากรมันใช้เยอะมาก ในการที่จะอัพขึ้นเลเวลห้าเนี่ยนะครับถ้าเราอัพเป็นเลเวลสองแล้ว อย่างเช่นผมอัพตัวของมาร์สไปแล้วนะหนึ่งเลเวลใช่ไหมอ่ะเนี่ยอันนี้คือผมอัพไปเลเวลสองแล้วใช่ไหมดูเลเวลต่อไปครับที่ต้องอัพ ขึ้นเลเวลสามเนี่ยใช้ของเยอะมาก เพราะฉะนั้นการที่เราจะอัพทีเดียวเนี่ยนะถ้าเป็นโนเอลนะอัพทุก skill ครับ หลักๆเลยโจมตีธรรมดาเนี่ยผมมองว่า หลักๆ ถ้าเป็นโนเอลนะ skill สองสร้างโล่ครับ สร้างโล่สำคัญสุดรองลงมา skill ตีธรรมดา เพราะว่าถ้าเรา counter attack เนี่ยเราจะแรงตาม damage โจมตีธรรมดานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill สองต้องอัพ เพราะว่าเพิ่มโล่เยอะๆ skill หนึ่งเนี่ยตีธรรมดาต้องอัพ เพราะว่าเรา counter attack หรือว่าตีธรรมดามันก็แบบจะ skill สวนเลย แล้วก็ต่อไปก็เป็น ultimate แล้วก็ skill ภาษาเนี่ยไปสุดท้ายเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมผมจะอัพ skill สองเต็มหลอดเลย สร้างโล่มาแบบยืนโง่ๆ แล้วก็ skill โจมตีธรรมดาเต็มหลอดก่อน แล้วค่อยไปไล่อัพ skill ultimate ก็ได้ เราจะชีวิตอยู่ง่ายมาก อ่าโล่เราสร้างทีดอกละสองแสนอะมอนตีดอกละหมื่นอะตียังไงเราให้ตายใช่ไหมเออหลักๆเนี่ยหลายๆคนก็เลยเอาของพวกนี้ไปอัพตัวละครหมดแล้ว ผมบอกแล้วว่าแม่งน่าจะมีโอกาสมาเร็วๆนี้ แล้วก็เผื่อใครอัพ skill ตัวอื่นหมดแล้ว ผมบอกเลยว่าเสียใจมาก เพราะว่าปัจจัยหลักๆที่ทำให้ตัวละครเก่งเนี่ยไม่ใช่การอัพดาวขึ้น ห้า ดาวนะ อัพดาว สอง ดาวเนี่ยทำให้เราได้ passive ก็คือเมื่อเริ่มต้นเกมเราจะเพิ่มโล่พลังงาน สิบเปอร์เซ็นต์จากพลังชีวิตสูงสุด เราจะสามารถ counter attack ได้เลย แต่ว่าการที่เราจะเก่งจริงคืออาวุธครับ อาวุธแล้วหนึ่งตัวละครขึ้น แอล อาร์ level ร้อยแล้วหนึ่งการอัพ skill เนี่ยจำเป็นมาก คุณลองเอามาเทียบกันดูว่าตัวละครของตันเท่ากันอีกคนหนึ่งอัพ skill level ห้าอีกคนหนึ่งไม่อัพอะ damage คนละเรื่องกันนะครับ หลักๆคือ สาม ปัจจัยเนี่ยคือการที่เราจะทำให้ตัวละครเก่งมากๆ ไม่ใช่แบบเฮ้ยมึงไปดองกับไปกาชาแล้วเปิดกาชาให้ตัน ห้า ดาวอะตัน ห้า ดาวก็เพิ่ม damage ได้ระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าคุณไม่มีของอะถามหน่อยว่าการอัพดาวมา หนึ่ง ขั้นนะมันบวก damage เท่าไหร่เดี๋ยวผมไม่ให้ดู
弱い者は排除す。
การอัพดาวเนี่ยเสริมแกร่งมา หนึ่งขั้นเนี่ยบวกเท่าไหร่
それだけだ。
บวกเกราะสามร้อย บวกเลือดพันหนึ่งอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไปเล่น item ล่ะ ถ้าเราไปเล่น item สายพลังป้องกันล่ะนะครับ ถ้าเราไปเล่น item ล่ะนะหนึ่งชิ้นเนี่ยสายป้องกันเนี่ยบางทีเนี่ย ถ้าเราไปเล่นสายป้องกันเนี่ย dex เนี่ยเอาชิบหายแล้วอ่าเนี่ยเห็นไหมบวกพลังป้องกันเท่าไหร่ หนึ่งพัน โง่ๆเลย เท่ากับการที่แบบเยอะเยอะกว่าเราบวกดาวอีกบวกดาวบวกเมื่อกี้บวกดาวของมาร์สเนี่ยบวกดาวของมาร์สบวกเกราะเท่าไหร่บวกเกราะสามร้อยใส่ของชิ้นหนึ่งอ่ะยังยังของไม่ตันด้วยนะ บวกเกราะพันหนึ่งอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือปัจจัยหลักๆ เลยที่ผมมองว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับก็คือแบบว่าพลาดแล้วกันนะครับ แต่ที่บอกก็จะทำตามหรือไม่ทำตามก็แล้วแต่ระยะเวลาเนี่ยคิดว่าน่าจะเหลืออีกประมาณ แปด วัน ถ้ามันเป็นวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ไว้ก่อน เพราะว่าคุ้มสุด เพราะว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยยังไงเราก็ drop ใช่ไหม แต่ถ้าใครมาฟาร์มอาวุธก่อนนี่น่าสั่นนะครับ ผมมองว่าเอาของยามิไปให้ตัวของโนเอลเนี่ยง่ายสุดนะครับ คือการย้ายของสายเวทอีกตัวหนึ่งไปใส่อีกตัวหนึ่งง่ายสุด แล้วก็ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ไปฟาร์มพวก อ่า ไอตัว up skill เนี่ย ตัว up skill เนี่ย เราสามารถฟาร์มได้จากตัวของตรงนี้นะครับ เป็น dungeon อ่า ไม่ใช่สิ เป็นตัวนี้ อ่า ถงถงภาพลวงตาเนี่ย ทุกๆ ห้า ด่านนะครับ ทุกๆ ห้า ด่านเราจะได้ของพวกนี้มา เอาไว้ up skill อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรามาไล่ฟาร์มพวกนี้ก็ได้นะ ก็หลักๆคือจะประมาณนี้ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกัน จะทำตามหรือไม่ทำตามก็สุดแล้วแต่ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเนี่ยอาวุธเนี่ย ผมจะฟาร์มวันละ ห้า ครั้ง แล้วผมจะมาฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าอาวุธเนี่ยผมแบบโอ้โหเจ็ดแปดร้อยอ่ะไอ้เหี้ยพลังงานได้กูได้อะไรวะกูได้ ยู อาร์ สองชิ้นไอ้เหี้ยเกมแม่งโคตรเกลือนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ชัวร์กว่านะ แล้วอย่างที่บอกครับฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี เผื่อ สาม ตัวละครอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ